ภิกขุสงสัย เลยถามพระศาสดาว่าอะไรคือสุคติของเทวดา หมายถึงอะไร พระศาสดาบอกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดา เห็นไหมเทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์ แต่พวกเราเวลามีญาติสาโลหิตจะตายว่า ให้ไปสู่สุคตินะคือไปเป็นเทวดา ไอ้เทวดาบอกไปสู่สุคตินะไปเป็นมนุษย์ซะ เห็นนะ ไม่ค่อยพอใจภพของตัวเอง เทวดาเขาดีกว่ามนุษย์สามอย่าง ได้สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไร ผิวพรรณปราณีตกว่าสุขปราณีตกว่าแค่นั้นอายุยืนยาวกว่า แล้วยังไงก็แก่เจ็บตายเหมือนกัน แก่เจ็บตายแล้วไปยังไงไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยต่อ ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมาย แต่มนุษย์เนี่ยมีสติ มีความกล้าหาญมีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยมยอดได้เป็นอริยบุคคลโอ้เทวดาสนใจ ใช่ไหม เขาก็เลยอวยพรกันสามอย่าง อย่างที่สองคืออะไร ให้ได้ลาภ ให้ได้เงินทองเหรอให้มียศศักดิ์เหรอไม่ใช่ ภิกขุถามว่าอะไรคือการได้ลาภ พระศาสดาบอกคือการได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ตรัสไว้ดีแล้ว นั่นคือส่วนแห่งการได้ลาภ เห็นไหม วันนี้โยมฟังพุทธวจนะรู้เรื่องหรือยังศรัทธาหรือยัง ในคำศาสดาแท้ๆของเราเอง